สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีสร้างแผ่นบันทึกเตือนความจำแปะไว้บนหน้าจอมือถือ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปุ๊บ แล้วพิมพ์คำว่า Sticky Note S T I C K Y เว้นวรรค N O T E S หลังจากนั้นค้นหา เมื่อมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมปัดขึ้นครับ แล้วมาแตะในส่วนของนี่ฮะ Sticky Note แตะไปปุ๊บ แล้วก็ติดตั้งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ฮะยอมรับปุ๊บ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะอย่าเพิ่งไปเปิดนะครับ ให้กดปุ่ม Home ออกไปเลยปุ๊บ หลังจากนั้นเลื่อนหาแอป Sticky Note ที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นะครับผมก็นี่ฮะเราก็แตะเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมมาแตะตรงนี้ฮะเนี่ยรูปวงกลมที่เป็นลักษณะนิ้วจีบตรงนี้ฮะด้านล่างฝ่ามือ แตะไปครับปุ๊บ นี่ครับมันจะมีแผ่นโน้ตนะครับแผ่นบันทึกปรากฏขึ้นมานั่นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถใช้นิ้วจีบแล้วขยายขึ้นนะฮะจีบแล้วขยายขึ้นเนี่ยนะสามารถนะครับแตะค้างแล้วก็ขยับไปได้ทุกที่นะครับ ถ้าไปชิดซ้ายปุ๊บมันก็จะเก็บซ่อนไว้ข้างจอมือถือ ถ้าเกิดจะนำมาใช้เราก็ปัดมาทางขวาแล้วปล่อยนี่ครับผม ในส่วนนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะเห็นเครื่องหมายบวกตัวนี้ไหมครับเนี่ยฮะเราก็แตะเข้าไปเพื่อเพิ่มในส่วนของใบโน้ตนะฮะหรือว่าใบบันทึกนะครับ สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ฮะแตะเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดเราอยากจะลบทิ้งก็กากบาทตรงนี้ฮะลบทิ้งไปปึ๊บโอเคนะครับผมในส่วนนี้สามารถติดตามเราไปทุกแพลตฟอร์มนะครับนะจะเข้าไปใช้ในแอปไหนนะครับมันจะติดตามเราไปทุกแพลตฟอร์มนั่นเองคุณผู้ชมสมมติผมจะบันทึกคำว่า มีนัดเพื่อนมีนัดกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมนัดเพื่อนโอเคนะครับผมคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้เดี๋ยวผมเอาแป้นพิมพ์ลงก่อน สังเกตตรงนี้นะครับเนี่ยที่เป็นลูกศรชี้ลงเล็กๆเนี่ยแตะไปครับ ตรงนี้นะฮะลูกศรชี้ลงปุ๊บสามารถที่จะ Copy ข้อความที่บันทึกได้นะครับ Copy ปุ๊บแล้วไปวางไว้ในส่วนอื่นนะครับเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ แตะไปที่ไอ้ลูกศรชี้ลงเล็กๆครับปุ๊บแล้วก็เพจเลยปุ๊บนี่ครับนัดเพื่อนนะฮะมาในตรงนี้ก็นัดเพื่อนเหมือนกันคือว่า Copy แล้วมาวางไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมในส่วนนี้นะครับ การใช้งานหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับผม ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ และนี่ก็คือวิธีสร้างแผ่นบันทึกไว้เตือนความจำนะครับนะฮะแปะไว้บนหน้าจอมือถือของเรานั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ